แรงงานทำศาลา เก็บงาน ที่จริงก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ก็เหลือเก็บงานนิดหน่อย ให้ทัน คณะสามเณรจะมา พักที่นี่ 25 26 27 3 วัน 2 คืน นั้นช่วงนี้อากาศก็ กำลังดีนะ ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป บางพื้นที่ก็หนาวด้วยซ้ำนะ ในหน้าร้อนอย่างนี้ บางคนเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นั้นสภาพอากาศมันก็วิปริตแปรเปลี่ยน ไปเรื่อยนะ อันนั้นเราก็ ทำอะไรไม่ได้นะ ทำได้แค่เฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าสังเกตนะปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ ในช่วงนี้เด็กๆก็ ปิดเทอมนะ บางคนก็ส่งลูกไปเรียนพิเศษนะ โรงเรียนพิเศษ บางคนก็เตรียมตัวจบก็มี มหาลัย บางคนก็เตรียมตัวเข้าโรงเรียนใหม่ย้าย โรงเรียนใหม่นะ ในการศึกษาที่มันสูงขึ้น อันเด็กๆก็เติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน พอเราก็รู้สึกว่าเรา ก็แก่ลงทุกวันทุกวันเหมือนกัน งั้นยิ่งเราแก่ก็ต้องยิ่งแก่ก็ต้องยิ่งเก๋านะ คำว่าเก๋ามันในความนี้ก็หมายความว่ามันมั่นคง มันไม่เอะอะไม่ตกตาก กับ สภาพธรรมกับความเปลี่ยนแปลง กับธรรมชาตินี่แหละ เราเฝ้าดูเฝ้าดูมันเฉยๆนี่แหละนะ มันมีคนจะมา เอาขาขึ้นฟ้าเอาหัวลงดินก็อย่าไป เงึดเขาอะภาษาอีสานว่าอย่าไปเงึด งั้นอย่างหลวงพ่อชาว่านั่นแหละ จะมีคนมาตีลังกาเอาขาขึ้นฟ้าเอาหัวลงดิน ก็อย่าไปเงึดมันอย่าไปอัศจรรย์มัน ก็หมายความว่าเราไม่กระตกกระตากกับสภาวะ นี่เขาเรียกว่ามีความเก๋า เก๋าในความหมายนี้ก็มั่นคงมีความมั่นคง ไม่ขึ้นขึ้นลงลงนะ อะไรจะ เกิดขึ้นเราก็รู้มันได้ดูมันได้นะ บางทีเราก็ไปทำงานร่วมกันกับคนบางที เราก็ได้เรียนรู้คนนะ งานเนี่ยมันสอนคนเรา การอยู่ร่วมกับคนมันก็สอนเราเหมือนกัน ให้เรารู้จักอุปนิสัยใจคอ งั้นเราก็ รักษาใจของเราให้มันดี ในช่วงที่อากาศมันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ นะ งั้นเราต้องมีสติให้มาก งั้นสตินี่มันทำใจให้เป็นปกติ คนที่มีจิตใจเป็นปกติ ย่อมมีสมาธิ แล้วก็ปัญญาสมบูรณ์ ไปตามลำดับ นะ ดังนั้นนี่ เราก็เฝ้ารู้เฝ้าดูมันอย่างนี้แหละจิตใจเรา ในแต่ละวี่แต่ละวัน งานเยอะเราก็ไม่วุ่นวายกับมัน งานไม่มีเราก็ไม่รู้สึกอ้างว้างว้าเหว ถ้าเป็นช่วงวีคเอนด์เสาร์อาทิตย์ บางครอบครัวก็ ถือโอกาสอยู่ด้วยกัน บางคนก็รู้สึกว่าว่าง ไม่มีอะไรทำ ไม่รู้จะทำอะไร บางคนก็หาอะไรทำทั้งวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็ยังหยุดไม่เป็นก็มี นั่นคนเรานี่นานาจิตตังท่านว่า แล้วแต่ จริตจิตอุปนิสัย ในการดำเนินชีวิต แต่ว่าเราจะอยู่ในจริตนิสัยใดก็ตามเราก็อยู่ใน ทางในกรอบ ของเรานี่แหละ ในวิถีในการดำเนินชีวิตของเรา นะแต่ละคนนี่ก็เป็นปัจเจกบุคคล ทุกคนเกิดมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ทั้งนั้นนะ ทุกคนเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเองนี่แหละ เราก็ไม่ได้ดีเดไปกว่าคนอื่นเขา คนอื่นเขาดีก็เพราะว่าเขาก็เคยไม่ดีมาก่อน หรือว่าเขาเป็นคนไม่ดี ติดคุกติดตารางเขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีมาตั้งแต่แรก ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าอยู่ที่อุปนิสัยใจคอนะ ว่าเราจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ยังไงมีสติ มากน้อยแค่ไหน เคยมีคนไปถามหลวงปู่ดูลว่าจะละความโกรธได้ยังไง ซึ่งก็น่าจะเป็นคำถามพวกเราสงสัยเหมือนกันนะ ท่านบอกว่านะอย่าไปละมันเลยความโกรธนะมันละไม่ได้หรอก นะ แต่แค่รู้มันเนี่ยมันก็ละแล้ว แค่รู้เท่าทันมันมันก็ ละไปในตัวของมันอยู่แล้ว นะ อันนั้นหน้าที่เราก็คือหน้าที่ในการรู้เท่าทันนะ ไม่ได้มีหน้าที่ไปการละ ไปการทำให้ตนเองนั้นเป็น คนดีขึ้นมา แต่คนจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ การที่มันเป็นปกติไหม กับสภาพกับสภาวะ กับสิ่งเร้าหรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบนะ งั้นเราก็ ดูใจตัวเองให้ทัน เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามบางที หลิวตาตามก็หมายความว่าเราอย่าไปขัดขืนฝืนธรรมชาติ บางทีเราอยู่กับสังคมหมู่เพื่อนอย่างนี้ เราจะเอาตัวเราเป็นศูนย์กลางก็ไม่ได้ ต้องรับฟังความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายทั้งหลายฝ่าย และในขณะเดียวกันเราก็อย่าไปเป็นต้นเหตุต้นเรื่องของความขัดแย้ง คำพูดที่มันก่อให้เกิดความแตกความสมัครสมานสามัคคีนี่เราก็อย่าไปพูดนะ อะไรที่มันเป็นการทำให้แตกความสมัครสมานสามัคคี สิ่งที่เราควรรักษาไว้คือความสมัครสมาน สามัคคีนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อสมภพโชติปัญโย ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อท่านนะ พระนักเทศน์ แต่ก่อนท่านเป็นฮิปปี้นะแต่ก่อน กางเกงยีนเสื้อยืดผมยาวๆ ฮิปปี้เป็นนักเลงธรรมะนะ ไปเลาะปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ที่นั่น ไปท่านก็พกปืนไปด้วยนะ ไม่รู้นักเลง ฮิปปี้ยังไง ผมยาวกระเซาะกระเซิง แต่ก่อนท่านถือศาสนาอื่น ถือคริสต์แต่ก่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งไปทำงานที่ ตะวันออกกลาง นะท่านก็ ศึกษาด้วยตัวเอง อ่านพระไตรปิฎกจบนะ และความจำดีมาก เป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้ ธรรมะท่านเนี่ยหาฟังได้ทั่วไปใน YouTube พูดถึงเรื่องของการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนี่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อท่านสมัยนั้นก็เป็นฮิปปี้ แต่ก็มีใจเป็นคนดีนะ มันเกิดการทะเลาะเถียงกัน ระหว่างคนสองคนเกิดขึ้น คือเถียงกันรุนแรงมากนะ จะเอาเป็นเอาตายกัน ท่านก็ ทำหน้าที่ในการเป็นล่ามนะเพราะว่าท่านเก่งภาษา ในการเป็นล่าม คนหนึ่งพูดออกมาอีกอย่างหนึ่ง ท่านก็แปลให้ฟังอีกอย่างหนึ่ง คนหนึ่งพูดให้มาอีกอย่างหนึ่งด้วยความโกรธเคืองขัดแค้นนั่นแหละ ท่านก็แปลอีกอย่างหนึ่งให้มันเกิดความประนีประนอมขึ้นมา มันไม่ใช่การโกหกนะเพียงแต่ว่ามันเป็นการ เมนเทนเป็นการรักษาไว้ซึ่ง ความ สมัครสมานสามัคคีให้สองคนเข้าใจกัน นะพูดจนสองคนนี่ เข้าใจกัน จากทะเลาะกันเอาเป็นเอาตายนี่ก็ เลิกทะเลาะกัน อันนี้คือ ใช้สติใช้ปัญญา ในการ ระงับเหตุนั่นนะ อันนั้นนี่ เรา อย่าสร้างความแตกแยกในสังคมของเรา ไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กๆหรือว่าสังคมใหญ่ๆก็ตาม นั้นความผลักดันแรงปรารถนาในใจเราเนี่ย ที่มันเป็นกิเลสตัณหาเนี่ยบางทีมันก็ ขับเคลื่อนผลักดันเรา ให้เราพูดคิดทำอย่างนั้นนะ แต่เราก็ต้องรู้จักหักห้ามมัน น้ำขุ่นเอาไว้ในน้ำใสเอาไว้นอกท่านว่า นะ นั้นพยายามรักษา คุณงามความดีเอาไว้ นั้นให้เรา ถ้าเรามีสติเราก็จะลดอคติ ถ้าเราขาดสติมันก็จะมีแต่อคติเต็มใจเรา อคติที่เกิดขึ้นมันก็เผาใจเราก่อนนี่แหละนะ คนอื่นเขาไม่ได้มาเดือดร้อนกับเราด้วย นั้นตัวเราเองต่างหากที่มันเดือดร้อนกลุ้มใจเสียใจวุ่นวายกับ คนอื่นเขาบางที เราก็ไปทุกข์กับ ความผิดของคนอื่นเขาอะนะ ไปทุกข์กับบาปของเขาว่างั้นเถอะ ซึ่งมันก็คนละเรื่องกันนั่นแหละ มันก็กรรมใครกรรมมันนะ ทุกคนเกิดมา ต่างก็มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยที่เราสวดกัน จนคุ้นชินปาก อันนั้นเราสวดแล้วเราก็นำย้อนเข้ามาสอนตัวเองด้วย มาธรรมะเป็นเรื่องที่สอนตัวเอง ไม่ใช่สอนคนอื่น โอปนยิโก น้อมเข้ามาสอนตัวเอง โดยเฉพาะงานการที่เราทำบางทีมันก็เป็นเครื่องทดสอบเรา ในเครื่องให้เราได้เรียนรู้งานเรียนรู้คนเรียนรู้ ที่จะวางตัวแล้วก็วางใจ ให้มันถูกต้อง ไม่ไปขัดกับ โลกไม่ไปแย้งกับธรรม นะโลกกับธรรมก็ไปด้วยกัน ไม่เสียหลักการเรา นะตั้งจิตเจตนาของเราให้มันดี ว่าเราจะทำงานนี้เพื่ออะไร เพื่อความผาสุกเพื่อความสงบสุข เพื่อให้ปัญญาประเทืองความรู้กับคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งจิตของเราไว้ให้มันดี พอเราตั้งจิตให้ดีอย่างนี้แล้วผลพลอยได้อย่างอื่นเราไม่ต้องไปคิดถึงหรอกฮะ ไอ้เรื่องชื่อเสียงเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่อง อำนาจวาสนาต่างๆนั้นมันเป็นผลพลอยได้ที่เราตั้งจิตเจตนาไว้ต่างหากนะ งานทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปนะ วันนี้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง มีคุณครูท่านหนึ่ง อายุก็ยังไม่เยอะนะ ลาออกจากราชการครู ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ ปรารถนามาตั้งแต่เด็ก ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมาก ก่อนที่จะ เป็นครูนี่ตั้งใจ อดทนอ่านหนังสืออยู่เป็นครึ่งครึ่งปี ไม่ไปไหนเลยอยู่ห้องอย่างเดียว จนว่าน้ำหนักขึ้น 10-20 กิโล กินนอนอ่านหนังสืออยู่ในห้อง แต่ว่าเธอก็ประสบความสำเร็จ สอบติดรอบแรกเลยที่สอบ ความรู้สึกของเธอบอกว่าดีใจมาก ที่การทำตามความฝันของตัวเอง แต่พอมาทำการทำงานจริงๆมันก็ ไม่เป็นดั่งฝังไม่เป็นดั่งฝัน ก็เห็นแล้วอ๋อมัน ประทับใจมันปลื้มใจนะแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะ รักษาใจให้มีความสุขดังที่หวังได้ อันนี้เขาเรียกว่าการคาดหวังในอนาคตนั่นแหละ นั้นเขาคิดว่าการที่เขาตัดสินใจลาออกก็เป็นทางเลือกของเขาเป็นทางเลือกที่เขาคิดแล้วอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ คนสมัยก่อนกว่าจะคิดว่าการที่ลูกได้ทำงานเป็นข้าราชการ ก็ ดีมั่นคงดี นะแต่เด็กทุกวันนี้เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ เขาคิดว่าโหชีวิตของเขา 30-40 ปี ต้องไปอยู่อย่างนั้น นะ ทุกวันนี้เขาสามารถ ที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้ด้วยวิธีการอื่น ที่มันมีซึ่งรายได้มากกว่าอย่างนั้นก็มี อันนั้นโลกมันเปลี่ยนไปนะ โลกมันเปลี่ยนไปอะไรมันก็เปลี่ยนแปลง มันเป็นธรรมชาติธรรมดาอย่างนี้แหละ ฉะนั้นโลกเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือความเก๋า อย่างที่ว่าให้ฟังแต่ตอนต้น ยิ่งแก่แล้วก็ยิ่งต้องเก๋า ยิ่งต้องมั่นคงไม่ขึ้นขึ้นลงลง ร้อนร้อนหนาวหนาวเย็นเย็นกับมัน โดยเฉพาะสิ่งที่เราต้องเจอแน่นอนเลยก็คือความเสื่อมของร่างกาย นะอันนี้โทรไปคุยกับหลวงตาใสพระอาจารย์ใสสุรปัญโญ นะอันนี้ก็ โรคเสื่อมของเราโรคแก่ท่านว่า หูดับทั้งสองข้าง หูไม่ได้ยิน มันจะเป็นหูหนวกนี่แหละท่านว่า นะ สงสัยต้องได้ใส่เครื่องช่วยฟังแล้วว่างั้น นะ มันเหมือนกับว่ามันหมดไฟถ้าเราให้ฟัง เวลาจะไปอบรมเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก่อนอยู่กับเด็กได้เป็นครึ่งชีวิตนะ แต่เห็นความเสื่อม60กว่าแล้วเนี่ยเห็นความเสื่อมความอะไรของมันก็ มันก็เสื่อมไปอย่างเนี้ย ตาที่เคยมองชัดก็ฝ้าฟางหูที่เคยที่ได้ยินก็ นะเสื่อมไปอย่างนี้ ท่านก็ปรารภให้ฟัง อันนั้นก็นี่คือสิ่งที่เราต้องเจอนะ เราทุกคนต้องเจอ ถ้าแก่ ถ้าไม่อยากแก่ก็ตายก่อน อันนี้ก็ไม่ได้เจอ นะ งั้นความแก่เราต้องเจอความเจ็บความเสื่อมของร่างกายเราต้องเจอ และสุดท้ายความตายเราต้องเจอทุกคน ดังนั้นเมื่อเราต้องเจอทุกคนนี่เราทำยังไงเราถึงจะยิ่งแก่ก็ยิ่งเก๋าได้ ทำไงเราถึงจะมั่นคงได้มีความที่ ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายกับมันได้ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือการที่เราฝึกสตินี่แหละ ฝึกเห็นความเปลี่ยนแปลง ถ้าเรามีสติขึ้นมามันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน นะว่าธาตุขันธ์นี่มันเป็นรังแห่งโรคนะ บางคนก็เริ่มเจ็บป่วย บางคนอายุยังไม่เยอะหรอก30 40เป็นโรคมะเร็งเป็นโรคอะไรกันละ แต่ทุกวันนี้มันเป็นโรคที่เรามองไม่เห็น อย่างเช่นโรคทางจิตนี่เป็นกันเยอะ นะโรคทางจิตนี่เป็นกันเยอะ โรคซึมเศร้าไบโพล่าต่างๆโรคเหล่านี้อันตรายกว่าโรค ที่เรามองเห็นอีกนะ เพราะเป็นกันเยอะกันบ่อย ในสังคมที่มัน บีบเค้นกดดันแข่งขันสูง ทำให้คนเครียดง่าย ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าสารเคมีในสมอง หลั่งมาผิดปกติ หรือว่ามาไม่ปกติ ถ้าพูดจริงๆมันก็เป็น นั่นแหละ หลักของกรรมที่มันเกิดขึ้น บางคนซึมเศร้าคิดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอด ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครั้งพุทธกาลก็มี พระโพธิละพระ โพธิกะ ท่านฝึกสมาธิจนฌานเสื่อม ฌานเสื่อมท่านก็ ซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายขึ้นมา เอามีด กรีดคอตัวเอง แต่ว่าด้วย สติปัฏฐานที่ท่านฝึกมาดีแล้วก็เอาเวทนานั้น เป็นเครื่องพิจารณา ต่อกันแล้วท่านก็ได้บรรลุธรรม ในขณะที่มรณภาพนั้น เป็นพระอรหันต์ในขณะที่มรณภาพ อย่างพวกเราทำอย่างนั้นได้ไหม ตายฟรีนะ ตายเล่นๆตายฟรีๆอันนั้นเกิดจากวิบากกรรมของปาณาติบาตนะคนที่ ถูกเขาฆ่าบ้างคนที่ ฆ่าตัวเองบ้าง เกิดจากผลกรรมของปาณาติบาต ที่ได้ทำ มันทำให้สารเคมีในสมองเนี่ยมัน หลั่งออกมา เพราะเวลากรรมมันส่งผลก็ส่งผลที่กายที่ใจนี่แหละ ส่งผลที่ก้อนสมองที่จิตเนี่ย ทำให้เราย้ำคิดย้ำทำ อยากจะฆ่าตัวตายบ่อยๆเป็นโรคซึมเศร้าจมหลงอารมณ์บ่อยๆผลของปาณาติบาต นะ แล้วเราต้องรู้จักที่จะ บรรเทา ทุกข์ รู้จักที่จะ เข้าใจทุกข์เหล่านี้ แล้วก็ละเหตุมัน คือฝึกจิตให้เป็นกุศลบ่อยๆให้มันเข้มแข็งขึ้นมา มีสติปัฏฐาน เฝ้ารู้เฝ้าดูตัวเอง ในแต่ละวี่แต่ละวันอย่าให้มันจมหลงกับอารมณ์ต่างๆไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ จิตดวงเดียวกันนี่แหละลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละ ความโลภความโกรธความหลงความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่แหละที่มันปรุงแต่งจิตเราอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้ต่างกัน นั้นอยู่ที่เราวางใจ วางใจได้อยู่กับความทุกข์ได้อยู่ความเปลี่ยนแปลงได้ มีความมั่นคงกับมันมีความเก๋ากับมัน เราก็ไม่วุ่นวาย อะไรเกิดขึ้นแล้วก็มันก็แค่นั้นนะ มันก็แค่เรื่องเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปแค่นั้นเอง ไม่ได้เอามาเป็นภาระของใจ เป็นสุขเป็นทุกข์ให้มีอิทธิพลเหนือใจเราได้ แต่เราฝึกอย่างนี้ได้มันทำให้เราไม่วุ่นวายกับ เรื่องราวอะไรมากมายนัก นั้นความผาสุกความสงบสุขมันก็เกิดขึ้นที่ใจเรา นะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน